สวัสดีครับท่านผู้ชม เรามารับชมข่าวสารเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย เกิดอะไรขึ้นเกี่ยวกับวงการฟุตบอลไทย สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่ ความไม่ปกติของวงการฟุตบอลไทย สื่อญี่ปุ่นตีข่าวใหญ่ถึงประเด็น มาชาทาดะ อิชิได้แยกทางกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและประธานเทคนิคทีมชาติไทย ถึงแม้ประสบความสำเร็จอย่างสูง จากเหตุการณ์ที่มาชาทาดะ อิชิได้อำลาตำแหน่งประธานเทคนิคทีมชาติไทย พร้อมกับต้นสังกัดอย่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้ยกเลิกสัญญา โดยทางสื่อญี่ปุ่นได้วิเคราะห์ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับอิชิอิโดยระบุว่า ในเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มาชาทาดะ อิชิเขาได้ย้ายไปที่ประเทศไทย เป็นผู้จัดการทีมสมุทรปราการซิตี้ ต่อมาเขาได้รับการแต่งตั้งเป็นเฮดโค้ชของทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดในเดือนธันวาปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในปีแรกที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่ๆเขาก็พาทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์หลังจากนั้นเขาก็ได้รับการยกย่องเป็นอย่างมาก มาชาทาดะ อิชิเขาพาทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดคว้าทริปเปิลแชมป์สองสมัยติดต่อกัน และทักษะเขาได้รับการชื่นชมเป็นอย่างสูง ต่อมาในเดือนสิงหาปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เขาได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้อำนวยการประธานเทคนิคทีมชาติไทย ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดก็โชว์ฟอร์มได้อย่างแข็งแกร่งในฤดูกาลนี้ในฟุตบอลถ้วย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก ซึ่งอยู่กลุ่ม เอช ร่วมกับ เวนเฟรสโฟกู เมลเบิร์นซิตี้ และนัดแรกสามารถเอาชนะจื้อเจียงไปได้ สี่ประตูต่อหนึ่ง อย่างไรก็ตามเป็นการคุมทีมของอาเธอร์บาปัตอดีตผู้ช่วยของทีมโยโกฮาม่าเอชมารินอสจากข้อสงสัยของผลงานทีมชาติไทย ภายใต้การคุมทัพของมาโน่โพกิ้ง และมาชาทาดะ อิชิได้รับการแต่งตั้งเป็นประธานเทคนิคทีมชาติไทย ฟีฟ่าเดย์ในเดือนกันยา ทีมชาติไทยสามารถเอาชนะเลบานอนได้ และเสมออิรัก สองประตูต่อสอง ก่อนที่จะแพ้ในการดวลจุดโทษ ตามรายงานนั้นมีความเป็นไปได้ว่าการแต่งตั้งอิชิเป็นผู้อำนวยการทีมชาติไทย นั่นเป็นแผนงานบางกลุ่มที่จะขับไล่โค้ชมาโน่โพกิ้งกุนซือทีมชาติไทย แต่อดีตนักเตะเจลีกอย่างธีราทรบุญมาทัน และชนาธิปสรงกระสินธ์ต่างสนับสนุนโค้ชมาโน่โพกิ้งในการคุมทีมชาติไทยต่อ ทำให้มาชาทาดะ อิชิโพสต์ขอบคุณแฟนบอลสมุทรปราการซิตี้ และโพสต์ขอบคุณแฟนบอลบุรีรัมย์ก่อนที่จะตัดสินใจลาออกจากทีมชาติไทย นี่คือความไม่ปกติของวงการฟุตบอลไทย ผู้จัดการทีมที่ประสบความสำเร็จพาบุรีรัมย์คว้าทริปเปิลแชมป์สองสมัยติดต่อกัน แต่กลับไม่ได้รับความชัดเจนครับนี่คือบทวิเคราะห์ของสื่อญี่ปุ่น ส่วนตัวแล้วผมมองว่าเจ้าของทีมมีบทบาทมากเกินไปในทีม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความคิดเห็นยังไง ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ